สวัสดีค่ะ พบกับรายการ แชทแพ็คเชียร์ channel ค่ะ วันนี้นะคะแชทจะมารีวิวเทียนเจลค่ะ อุปกรณ์นะคะก็มีดังนี้ค่ะ หนึ่ง เจลค่ะ สอง ทรายค่ะ จะใช้เป็นทรายสีทรายธรรมดาก็ได้นะคะ สาม กากเพชรค่ะ หรือว่าจะไม่ใช้ก็ได้นะคะ สี่ ของตกแต่งเล็กชิ้นเล็กๆค่ะ ห้า ที่ขาดไม่ได้นะคะคือแก้วค่ะ ช่วงท้ายคลิปนะคะก็จะมี ช่อง สคูลเชียร์แอนด์แชทค่ะ
เมื่อกี้นะคะพูดผิดไปนะคะ เป็นช่องนะคะ ก็เป็นช่วงค่ะ เป็นช่วงใหม่ของเรานะคะ โอเคค่ะ เจลของเรานะคะ ก็จะใช้เป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบบใสๆนะคะ เพื่อนๆก็นี่ค่ะ จากชมรมวิทยาศาสตร์นะคะ โรงเรียนขุมทองวิทยาค่ะ ก็จะเป็นนี่ค่ะ ตัวตกแต่งนะคะ ก็จะเป็นพวกหอยตามทะเลนะคะ หรือจะเป็นพวกลูกปัดตามซื้อหาได้ซื้อที่นี่ค่ะ อาจจะใช้โรยกับเพชรก็ได้นะคะ
กากเพชรนะคะก็อย่าใช้เยอะนะคะ ไม่งั้น ตัวพวกหอยและพวกนั้นมันจะลอยขึ้นนะคะ เราต้องพักเจลไว้นะคะ เพราะว่า ไม่งั้น ถ้ามีเจลเกาะข้างๆแล้วมันจะแข็งตัวนะคะ ต้องรีบเอาออกนะคะ
นี่ค่ะ อันนี้แค่โชว์เฉยๆนะคะ ในคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นคลิปที่ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็เกี่ยวกับชมรมพวกวิทยาศาสตร์นะคะ Science Science แปลว่าวิทยาศาสตร์ค่ะ เป็นคำศัพท์นะคะ เกี่ยวกับน้อยๆหน่อยนะคะ นี่ค่ะ นิ่มมากนะคะ เหมือนสลามหน่อย เขาเรียกว่าสลามใส ก็มันไม่ค่อยมองเห็นเจลเนาะ ก็จะเป็นมันจะมีฟองๆ เป็นเทียนไขนะ ที่จริงมันจะมีสามารถปักเทียนได้นะคะ และจุดเทียนได้ในเวลาตอนกลางคืนค่ะ ก็ช่วงท้ายคลิปนะคะ ที่น้องแชทบอกไปเมื่อกี้นะคะ ก็จะมีช่วงใหม่นะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมก็จะมีสีเพชรเพชรอยู่ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ตรงก้นก็มี นะคะ สวยมากนะคะ ก็ สามารถลองไปทำได้นะคะ ที่บ้านกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ เป็นช่วงกิจกรรมที่ Family นะคะ ก็คือช่วงวันหยุดสามารถทำเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ได้นะคะ
สำหรับวันนี้นะคะก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกด subscribe และอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ พบกับช่วงท้ายคลิปกันอีกแล้วนะคะ ก็จะเป็นวันนี้นะคะ ก็เป็นคลิปแรกนะคะ ที่มีสองคลิปค่ะ ก็จะเป็นช่วงท้ายคลิปนะคะ กับช่วงวิทยาศาสตร์ค่ะ เกี่ยวกับพวกคลิปนะคะ ที่น้องแชทรีวิวกันไปแล้วนะคะ เป็นเทียนไขค่ะ เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เนาะ นี่ค่ะ ตอนนี้น้องแชทกำลังถ่ายอยู่นะคะ นี่ค่ะ ใส ใช่ไหม โอเค ก็ไปติดตามกันได้นะคะ ก็คลิปนี้ต้องดูให้จบได้เลยนะคะ ท้ายคลิปนะคะ ก็จะมีช่วงใหม่นะคะ เพื่อนๆก็ต้องติดตามนะคะ ทุกวันเสาร์อาทิตย์ค่ะ เป็นช่วง สกูลเชียร์แอนด์แชทค่ะ เป็นเกี่ยวกับการได้ความรู้นะคะ เกี่ยวกับพวกอังกฤษนะคะ คำศัพท์วิทย์ เอ้ย ขอโทษด้วยค่ะ คำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ คำศัพท์ภาษาจีนอะไรต่างๆนะคะ ต้องได้เรียนรู้นะคะ และคำศัพท์ใหม่ๆที่เพื่อนยังไม่รู้จักกันด้วยนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรกันมากนะคะ ก็ต้องดูให้จบด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาเชียร์ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย